สวัสดีครับพี่น้อง ข่าวนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ วงหมอลำทุกคณะนะครับบ่ว่าสิเป็นหมอลำหรือ ดนตรี แขนงต่างๆนะครับ
ทางเขตจตุจักรเพิ่นก็ได้ออกใบประกาศนี้ออกมานะครับ พี่น้องผมสิอ่านให้ฟัง ประกาศสำนักงานเขตจตุจักรเรื่อง ห้ามการประกอบกิจการ การแสดงดนตรี เต้นรำ รำวง รองแงง ดิสโกเทค คาราโอเกะ หรือการแสดงอื่นๆ ในทำนองเดียวกัน ณ พื้นที่โล่งข้างสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพวงเล็บจตุจักร โดยไม่รับใบอนุญาตด้วยประชาชนในพื้นที่เขตจตุจักรร้องเรียนกรณีได้รับความเดือดร้อนจากการแสดงดนตรี หมอลำในพื้นที่โล่งข้างสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพมหานครวงเล็บจตุจักรถนนกำแพงเพชร2แขวงจตุจักรเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครส่งเสียงดังรบกวนสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ประชาชนจำนวนมากอย่างต่อเนื่องและการประกอบกิจการการดนตรีเต้นรำ รำวง รองแงง ดิสโกเทค คาราโอเกะหรือการแสดงอื่นๆในทำนองเดียวกันเข้าข่ายการประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 และต้องได้รับใบอนุญาตตามพระราชบัญญัติควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียง พ.ศ. 2493 จากกรุงเทพมหานครก่อนดำเนินกิจการ
การฝ่าฝืนดำเนินกิจการของผู้ประกอบการถือเป็นการกระทำความผิดตามมาตรา 33 และ มีโทษตามมาตรา 71 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมวงเล็บฉบับที่ 3 พ.ศ. 2560 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 22/2558 เรื่องมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแข่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ในทางและการควบคุมสถานบริการหรือสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการซึ่งอาจถูกพิจารณาออกคำสั่งปิดหรือห้ามมิให้ใช้สถานที่ดังกล่าวข้างต้นประกอบกิจการเป็นเวลา 5 ปีต่อไปทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ.
2566 ครับพี่น้องประกาศฉบับนี้ของเขตจตุจักรก็เป็นแบบเดียวกันกับตลาดหัวถนนที่สมุทรปราการนะครับพี่น้องก็มีผู้ร้องเรียนเข้าไป เพิ่นว่าเสียงดังนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะครับ ผมคิดว่านะครับ ความคิดผม ผมว่าผู้จัดการแสดงนี่น่าสิไปหาที่โล่งๆนะครับ ให้มันไกลชุมชนจักหน่อย แล้วก็เช่าเพิ่นนะครับ จัดงานจัดคอนเสิร์ต ก็เป็นการสร้างรายได้ให้พี่น้องเพิ่นนำนะครับ ก็ผมว่าดีนะครับ FC จั่งใดเพิ่นก็นำไปคือเก่านะครับ บ่ต้องห่วงเรื่องว่าบ่มีคนเบิ่งนะครับ มีแน่นอนนะครับ